โอเคครับผมสวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการหากายแท้หกปีกสายฟรีนะครับผมสามารถหาได้เหมือนกันนะครับสำหรับกายแท้ของหกปีก SP นะครับถามว่าหกปีก SP เนี่ยกับปูกระบี่ตัวไหนน่าใช้กว่ากัน ถ้าหกปีก SP มีกายแท้หกปีก SP เนี่ยจะน่าใช้กว่าปูกระบี่มากๆนะครับ อันนี้ผมหนึ่งดาวแดงนะครับ ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเนาะก็ว่าจะเข้ามาเล่นแล้วก็ฟาร์มของไว้รอสุ่มหลงหลง SP นะครับ กายแท้เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้สุ่มแบบว่า ได้กายแท้มานะครับ อันนี้ผมก็ค่อยๆกดนะครับ น่าจะได้มาแหละ น่าจะได้มาสัก สักหนึ่งครั้งมะที่สุ่มกายแท้ตอนนั้น ไม่รู้ว่าผมจำได้หรือเปล่าเออแต่ว่าผมเนี่ยฟาร์มหาเศษได้เหมือนกันนะครับสำหรับกายแท้เนาะหกปีก SP วันนี้ก็จะมาสอนวิธีที่เราจะหาแบบฟรีๆได้นะครับ ก็ถ้ากายแท้หกปีก SP มาก็ควรที่จะสุ่มหาไว้นะ หรือว่าถ้ามันมีระบบนี้เข้ามานะครับ ก็ควรที่จะหาให้หกปีก SP แบบว่าทำกายแท้หกปีก SP เนี่ยให้ตันไปก่อนนะครับ หรือว่าให้เยอะที่สุดเนาะเพราะว่าหกปีกเนี่ยเป็นตัวแบกหลาย ๆ กิจกรรมเลยนะครับ เข้ามาที่หน้านี้ครับผมหน้านี้ก็คือการฟาร์มเศษตัวละครรายวันนะครับอ่าอย่างหกปีก SP ผมหนึ่งดาวแดงนะครับ ผมสามารถฟาร์มในส่วนของกล่องนี้ได้ครับ มันก็จะได้เป็นเศษตัวละคร แล้วก็จะเป็นในส่วนของเศษกายแท้นะครับ อันนี้ก็คือเลือกหนึ่งอย่างนะครับอ่ากวาดล้างก็คือได้สามครั้งต่อวันนะครับ ประมาณนั้น นี่เลย ก็แล้วแต่ดวงนะว่าจะได้มากได้น้อยเนาะ กล่องนี้นะครับมันก็จะอยู่ในกระเป๋าเรา เราก็ต้องเข้ามากดอีกทีนะครับ แล้วแต่นะว่าเราจะเอาเป็นในส่วนของเศษตัวละครหรือว่าเป็นเศษกายแท้นะ แล้วก็ตัวละครนะครับ ปกติ เอส เอส อาร์ เนี่ย ถ้ามันเป็นสามดาวแดงใช่ไหม ผมคิดว่ามันน่าจะมีกายแท้ให้ฟาร์มด้วยนะสำหรับในส่วนของ ถ้าเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ ที่มีกายแท้เนี่ย ถ้าเราทำสามดาวแดงแล้ว หรือว่าไม่แน่ก็ต้องห้าดาวแดงนะ อันนี้ถ้าใครมีข้อมูลสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้ว มันจะมีแบบว่า เหรียญกายแท้ให้เราฟาร์มเลยนะสำหรับตัว เอส เอส อาร์ เนาะ แต่ว่าผมแนะนำนะครับ ให้เราหาเป็นตัว SP ไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าตัว SP เนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับ ที่เป็นในส่วนของ มีกายแท้นะครับ ในอนาคตก็ต้องรอระบบมันเข้ามานะครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ย ผมไม่รู้นะว่ามัน patch up เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ bug โอ้โห bug แบบว่า bug บางอย่างเนี่ยที่เรายังไม่รู้เนี่ยก็มีอีกเยอะนะครับ อย่างเช่นแบบนกยูงเนี่ยขนนกยูงผมว่ามัน damage มันเวอร์ไปเนาะแล้วก็ตู้ถังลับก็ยังมีการ bug อยู่นะครับสำหรับอาวุธลับต่างๆเนาะ กายแท้นะครับก็มีในส่วนของหกปีก SP ตัวนี้จำเป็นต้องหากายแท้มาใช้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่แบกได้ทุกสถานการณ์นะครับ ส่วนปีวิตงอันนี้ก็ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะสำหรับกายแท้เนาะในส่วนของถังเฉินเดี๋ยวนี้ก็ไม่เห็นมีคนใช้แล้วนะครับสำหรับถังเฉินเนาะก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือหกปีก SP นะครับอ่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเขาใช้หกปีก SP กันเยอะแค่ไหนนะครับ หกปีก เอส พี จะมีบทบาทสำคัญก็คือการตีกระดูกต่างๆนะครับรวมไปถึงการลงกิจกรรมอ่าเป็นกิจกรรมตีเก็บคะแนนตีเก็บรอบอ่าพวกนี้นะหกปีก เอส พี เนี่ยจะเด่นกว่าในส่วนของ เอ่อเฉินซินนะครับผมปูกระบี่ เอส พี เนี่ยจะมีบทบาทค่อนข้างที่จะน้อยกว่านะครับเพราะว่าหกปีกกายแท้เนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่ โอ พี มากๆนะครับแต่ว่าในอนาคตไม่รู้ว่าปู่กระบี่เนี่ยจะมีกายแท้หรือเปล่าถ้าปู่กระบี่มีกายแท้เนี่ยผมว่าปู่กระบี่เนี่ยน่าจะกลับมาเล่นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับปู่กระบี่เนาะตอนนี้ก็คนเขาใช้หกปีก เอส พี บวกกับกายแท้กันอยู่นะครับอ่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ อ่าทีมคร่าวๆนะครับอันนี้เนาะ ส่วนมากนะครับเขาก็จะใช้น้องมังกรขาวเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็จะมีปีปิตงนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ หกปีก เอส พี นะครับรวมถึงม้าน้ำนะอ่าแล้วก็มีหัวอู่บ้างนะครับโสเจ็ดบ้างอะไรก็แล้วแต่คนที่เขาจะใช้นะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้ส่วนมากเนี่ยมังกรขาวเนี่ยสำคัญเลยนะครับแล้วก็ปีปิตงเนี่ยขาดไม่ได้เลย อืมแล้วก็เป็น damage เป็นหกปีกเนาะที่เหลือนะคุณจะเอาตัวไหนมาเล่นคู่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมในส่วนของปูกระบี่นะครับก็จะมีปูกระบี่มีพี่เสือนะครับคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อดาวน้อยสักหน่อยนะสำหรับพี่เสือเนาะก็อาจจะไม่ใช่แบบ top เซิร์ฟเท่าไหร่นะ top เซิร์ฟก็อาจจะแบบเนี่ยบนๆนะครับนี่เลย ประมาณนี้อ่าคนนี้เวลเจ็ดสิบห้าเองนะ อ่าคนนี้เวลเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดก็ใช้ในส่วนของปูกระบี่เหมือนกันนะครับอ่าปูกระบี่ก็เล่นกับพี่เสือนะครับนี่เลย ปึ๊บ อ่าดูคนนี้สักหน่อยหนึ่ง คนนี้ก็ใช้ตัวอะไรหกปีก เอส พี นะครับส่วนมากเนี่ยก็จะใช้มันเป็นหกปีก เอส พี กันซะส่วนใหญ่แต่ว่าถามว่าปูกระบี่ก็เล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับ มาดูในส่วนของการตีสัตว์ยักษ์แล้วกันนะครับอันนี้ก็เอาเป็นข้อมูลมาฝากกันในคลิปเดียวเลยแล้วกันเนาะ ปึ๊บ อ่า การตีสัตว์ยักษ์นะครับ อ่าตัวแรกเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นในส่วนของ พี่เสือนะครับแล้วก็เป็นปีปิตงเนาะอ่าแล้วก็โสเจ็ดนะครับโสเจ็ดกับพี่เสือเล่นคู่กันเนี่ยค่อนข้างที่จะ โอ พี นะครับสำหรับการตีลิงเป้าหมายเดี่ยวนะใช้พี่เสือนะครับ การตีมังกรนะครับตีหมู่เขาก็ใช้ทีมน่าจะทีมคล้ายๆเดิมเลยนะครับแต่ว่า damage ส่วนใหญ่จะตกไปอยู่ที่ป๋อไซซีนะครับป๋อไซซีก็อย่างที่บอกนะเป็นตัวหนึ่งที่แบบโกงมากๆนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดู tier list ก็สามารถไปดูได้นะครับ ในส่วนของการตีวัวตีวัวโอ้โหแบบ มีการตีแบบปะปายมาก อ่ะ ตีวัวนี่อาจจะแบบดูไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะเพราะว่า คนเขาใช้ตัวกันแบบยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ อ่ะ ก็อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ครับก็ damage ส่วนใหญ่เห็นปะมันดูไม่ค่อยได้นะครับ อ่ะวัวข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะเต่านะครับก็จะใช้เป็นในส่วนของถังลับนะครับนี่เลย ถังรับเขาก็ใช้ขนนกยูงนะ เหมือนกับว่าขนนกยูงเนี่ยจะ โอ พี ขึ้นมานะครับ อ่าขนนกยูง ถ้าใครแบบว่าจะเล่นแบบสายสุดก็ขนนกยูงปั้นให้สุดเลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการหากายแท้หกปีกเนาะแล้วก็พาไปดูว่ามีคนเขาเนี่ยนิยมใช้กันหรือเปล่านะครับผมเนาะก็เอาเป็นข้อมูลแล้วกันนะครับในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าข้อมูลเนี่ยอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้นะครับผมสำหรับการหากายแท้เนาะอันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยจะมีระบบนี้เข้ามาหรือเปล่านะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมีข้อมูลดีๆเนี่ยจะเอามาฝากใหม่นะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ